สวัสดีครับเราขอบคุณพระเจ้านะที่เรามีรายการ Living Life ที่เรามีโอกาสได้ร่วมใจกันในการที่จะดูพระคำเฝ้าพระเจ้าแล้วก็มีเราเรียกว่ากำลังในการที่จะออกไปนะครับเดินออกจากประตูบ้านนะครับไปสู่สถานที่ต่างๆด้วยความมั่นอกมั่นใจผมศาสนาจารย์ ดอกเตอร์ประเสริฐ พรกีรติกุลจากคริสตจักรกรุงศรีวังน้อยนะครับก็ขอนำเราเข้าสู่พระคัมภีร์ในวันนี้นะครับเป็นเฉลยธรรมบัญญัติในบทที่สิบเอ็ดตั้งแต่ข้อหนึ่งไปจนถึงข้อที่สิบสองครับ
เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงสิบสอง
ฉะนั้นท่านจงรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จงรักษาพระดำรัสสั่ง กฎเกณฑ์ กฎหมาย และพระบัญญัติของพระองค์อยู่เสมอ ท่านทั้งหลายจงตระหนักในวันนี้เถิด เพราะข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวกับลูกหลานของพวกท่าน ผู้ไม่เห็นการตีสอนของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ และพระกรที่เหยียดออกของพระองค์ รวมทั้งหมายสำคัญ และพระราชกิจของพระองค์ ซึ่งพระองค์ทรงกระทำในอียิปต์ต่อฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์ และต่อแผ่นดินทั้งสิ้นของท่าน และซึ่งพระองค์ทรงทำต่อกองทัพอียิปต์ต่อม้าของเขา และต่อรถรบของเขา เมื่อพระองค์ทรงทำให้น้ำในทะเลแดงท่วมพวกเขา เมื่อเขาไล่ติดตามพวกท่าน และที่พระยาเวห์ทรงทำลายเขาทั้งหลายจนทุกวันนี้ และสิ่งที่พระองค์ทรงทำแก่พวกท่านในถิ่นทุรกันดารจนพวกท่านมาถึงสถานที่นี้ และสิ่งที่ทรงทำต่อดาธาน และอาบีรัม บุตรของเอลีอับ บุตรชายของรูเบน คือแผ่นดินได้อ้าปากกลืนพวกเขาเข้าไปทั้งครัวเรือน เต็นท์ และสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ติดตามเขาไปท่ามกลางคนอิสราเอลทั้งสิ้น เพราะในตาของท่านทั้งหลายได้เห็นพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นของพระยาเวห์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำนั้น ดังนั้นท่านทั้งหลายจงรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้น ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ เพื่อท่านทั้งหลายจะเข้มแข็ง และเข้ายึดครองแผ่นดิน ซึ่งพวกท่านกำลังจะข้ามไปยึดครองนั้น และเพื่อพวกท่านจะมีชีวิตยืนนานในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของพวกท่านว่าจะให้แก่พวกเขาและแก่เชื้อสายของเขาเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ เพราะว่าแผ่นดินซึ่งท่านกำลังเข้ายึดครองนั้นไม่เหมือนแผ่นดินอียิปต์ ซึ่งพวกท่านได้จากมา ในที่นั้นท่านหว่านพืชและเอาเท้ารดน้ำเหมือนเป็นสวนผัก แต่แผ่นดินซึ่งพวกท่านจะเข้ายึดครองนั้น เป็นแผ่นดินที่มีเนินเขาและหุบเขา ซึ่งมีน้ำฝนจากฟ้ารดอยู่ เป็นแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงดูแล พระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอยู่เหนือแผ่นดินนั้นเสมอ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปี
พระคัมภีร์ที่เราได้อ่านในเช้าวันนี้นั้นก็อย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่าแนวทางของผมในการเฝ้าก็คือว่าอ่านไปเลยครับอ่านแล้วก็จับว่าโอเคได้อะไรที่จะเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนกับกุญแจหรือเป็นอะไรว่าถ้อยคำนะที่จะเป็นปัญญาแก่เราสำหรับวันนี้นะครับเมื่อเราอ่านในบทที่สิบเอ็ดตั้งแต่ข้อหนึ่งไปจนถึงข้อสิบสองนั้นสิ่งที่ ผมอยากที่จะให้เราเน้นนิดนึงนะครับก็คือในข้อสองเนี่ยนะครับ ที่นี่จะบอกว่าท่านทั้งหลายจงพิจารณาในวันนี้เพราะข้าพเจ้ามิได้กล่าวกับลูกหลานของท่านทั้งหลายที่ไม่รู้เรื่องหรือไม่เห็นเหตุการณ์เหล่านั้นจงพิจารณาถึงวินัยของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และพระกรที่เหยียดออกของพระองค์นะครับฉะนั้น ในวันนี้นะครับพระคำที่ดูอ่านแล้วนะครับสะดุด ทำให้เราต้องคิดนั่นก็คือ เราจำเป็นต้องมีวินัยนะครับคำว่าวินัยเนี่ยมันอาจจะฟังดูแล้วมันเข้มงวดนะครับแต่ว่าวินัยก็คือความเรียบร้อยนะครับวินัยคือเรื่องราวที่จะต้องรู้จักทำก่อนทำหลังนะครับมันมีระเบียบมันมีวินัย นั่นเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าใน ปุถุชนเราก็จะพูดอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษา ทางศาสนา การมีวินัยหรือการมีระเบียบเรียกว่าการมีศีล นะครับซึ่งหลายครั้งเราก็ดูจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะดูเหมือนว่าไม่เอามาเกี่ยวข้องกันแต่จริงๆแล้วนะครับ ระเบียบวินัยหรือศีลเนี่ยมันคือเราเรียกว่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหมือนกันฉะนั้นถ้าพูดอย่างนั้นก็หมายความว่าการที่เรามีวินัยเนี่ยถ้าจะพูดอีกด้านหนึ่งก็คือก็เราก็มีศีลนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ผมอยากที่จะให้เราได้ดูนะครับมันเป็นประโยชน์ยังไงครับในข้อที่แปดในข้อที่แปด ในข้อที่แปดก็บอกว่าเหตุฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงรักษาบัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าบัญชาแก่ท่านในวันนี้ เพื่อ โหนี่บอกเลยเพื่อ ท่านทั้งหลายจะเข้มแข็ง เพื่อ มันมีประโยชน์ ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ พระวจนะของพระเจ้าที่เรามาเนี่ย มันล้วนแล้วแต่มันมีเหตุมันมีผลเนี่ย มันมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราถูกบีบบังคับนะครับเราถูกบีบบังคับว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นไม่แต่มันมีเหตุและมันมีผลนะครับถ้าเรามีวินัยหรือเรามีระเบียบหรือเมื่อเรามีศีล มันเป็นประโยชน์นะครับบ้านถ้าไม่มีวินัยบ้านถ้ามันไม่มีระเบียบ มันก็ไม่น่าอยู่มันก็ไม่น่าดูอะเราลองนึกดูถ้าเราเข้าบ้านแล้วบ้านไม่มีระเบียบบ้านไม่มีวินัยเกิดอะไรขึ้น รองทงรองเท้าก็คงจะทิ้งกันเกลื่อนกลาดนะครับกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็คงจะกระจัดกระจายนะครับอะไรอะไรเสื้อผ้าก็ไม่อยู่กับที่กับ มันก็ไม่น่าดูไม่น่าอยู่แน่ๆ ชีวิตของเราเหมือนกันถ้ามันไม่มีระเบียบหรือมันไม่มีศีลเนี่ย เออเราเป็นคนที่พูดจาเชื่อไม่ได้อย่างเงี้ยเราเป็นคนที่ทำไมอ่ะนะมีแต่ความเอะอะโวยวายเออสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำไมครับไม่นำมานะครับซึ่งประโยชน์ ขณะเดียวกันถ้าชีวิตเป็นแบบนั้นพระคัมภีร์บอกว่ามันเป็นชีวิตที่ไม่เข้มแข็งคือมันไม่โตมันไม่มีทางที่จะโตนะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงให้นะครับความเข้าใจแก่เราว่าการที่เรามาเข้าใจถึงการมีวินัยการที่มารู้จักพระเจ้าเนี่ยทำให้เราเกิดวินัยทำให้เราเกิดระเบียบในชีวิต ทำให้ชีวิตของเรานี่แหละมันจะเป็นชีวิตที่เข้มแข็งนะครับฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะได้รับการอวยพรตามนี้นะครับเพราะว่า สิ่งที่พระเจ้าจะอวยพรนั้นก็คืออะไรดินแดนซึ่งมีน้ำนมแล้วก็น้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ถ้าพระเจ้าจะอวยพร เราอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดชีวิตของเรามันเป็นชีวิตที่มันไม่น่ารักเลยอะ แล้วมันมันสมควรจะได้ไหมอะครับ ฉะนั้น พระเจ้าจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องเตรียมชีวิตของเราก่อนนะครับเพื่อเราเองจะสามารถที่จะรับพระพรที่พระเจ้าเตรียมไว้โอ้โหฟังดูก็ชื่นใจนะครับฟังดูก็ชื่นใจนะแม้เราจะไม่ใช่เป็นเกษตรกรรมไม่ใช่เป็นเกษตรกรนะครับ แผ่นดินที่มีน้ำนมน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ นอกจากนั้นแล้วก็ได้บอกแก่เรานะครับว่าพระเนตรของพระองค์ก็จะอยู่เหนือท่านทั้งหลายเสมอนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นปี อืม ถ้าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ทำไมครับติดสนิทอยู่กับพระองค์นะครับแนบแน่นไปกับพระองค์ด้วยการที่เรามีวินัย เรามีวินัยก็เพราะว่าทำไมอ่ะเพราะว่าเราได้เรียนรู้นะครับพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่าเนี่ยเราเรียนรู้จากพระเจ้าของเรานะ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าลูกพระเจ้า การที่เราเป็นลูกพระเจ้าเนี่ยก็เพราะว่าเรารู้จักพระองค์นะเรารู้จักพระองค์เราจึงเกิดความศรัทธาจนกระทั่งเราสามารถมีอะไรครับมีวินัยนะครับผมอยากจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับในข้อที่สองบอกว่า ท่านทั้งหลายจงพิจารณาถึงวินัยของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และพระกรที่เหยียดออกของพระองค์หมายสำคัญราชกิจซึ่งพระองค์ได้กระทำนะในอียิปต์ต่อฟาโรห์กษัตริย์ของอียิปต์ และต่อแผ่นดินทั้งสิ้นของท่านนะครับฉะนั้น การที่เรานะครับ มารู้จักพระองค์ การที่เราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ลูกของพระเจ้าคือ ผู้ที่รู้จักพระองค์ รู้จักพระองค์เราจึงเรียกว่าเป็นลูกเราเป็นลูกเพราะว่าเรารู้จักพระองค์ และในการที่เรารู้จักพระองค์นี้เองเป็นเหตุให้เราเกิดความศรัทธา และเมื่อเรามีความศรัทธาหรือมีความเชื่อในพระองค์สิ่งที่จะต้องตามมาก็คือการที่ชีวิตของเรานั้นมีวินัยครับ นะมีวินัยอย่างที่ผมได้เรียนในตอนต้นแล้วนะครับ ภาษาฆราวาสเราเรียกว่าวินัยนะครับแต่ภาษาในฝ่ายธรรมะในฝ่ายเราเรียกว่าทางศาสนาเขาเรียกว่ามีศีลนะครับฉะนั้นศีลกับวินัยเนี่ยก็คือสิ่งเดียวกันนะครับสิ่งเดียวกันฉะนั้นถ้าเกิดเราจะสามารถที่จะเอานิยามสิ่งเหล่านี้เข้ามาเราก็รู้ว่าโอ้มันมีความจำเป็นมากเลยนะครับที่พระคัมภีร์พูดว่าเนาะจำเป็นต้องมีวินัยเพราะว่ามันเป็นเหตุเป็นผล ผลของมันก็คือ พุ่งเตรียมแผ่นดินนะครับที่มีน้ำผึ้งและน้ำนม และพระองค์จะทำไมเฝ้ามองเรานะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงโอ้โหมันฟังแล้วมันดีอะมันดีมากๆเลยอะ แล้วอยากได้ไหมอะ ถ้าอยากได้ก็โอเคนะขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีวินัย นะเราจะมีวินัยเพราะว่าวินัยก็จะทำให้เราสามารถที่จะเราเรียกว่าเป็นเหตุที่พระองค์นะครับปิติยินดีในชีวิตของพวกเราขอพระเจ้าอวยพรเราในวันนี้นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เจ้าไม่เคยที่จะปล่อยให้พวกข้าพระองค์ทั้งหลาย อยู่ในความโดดเดี่ยวว้าเหวแต่พระวจนะคำของพระองค์เป็นทานพระกร ที่นำเราเสมอเสมอขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำในเช้าวันนี้ขอให้เราเข้าใจการที่เราจะเป็นคนที่มีวินัยและระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์เพราะว่าเราได้รู้จักกับพระองค์ตามการเปิดเผยของพระองค์ด้วยเหตุฉะนี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะนำเราใกล้ชิดกับพระองค์รักษาวินัยที่พระองค์เจ้าได้ทรงโปรดเมตตาต่อเราขอบคุณพระองค์จึงขอมอบวันเวลาวันนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอเมตตาเราด้วยเถิดพระเจ้าค่ะเราจึงอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เพื่อให้กำลังใจกับทีมงานของพวกเราก็ช่วยนะครับกดไลค์ก็ได้กดแชร์ก็ได้กด Subscribe ก็ได้กดกระดิ่งก็ได้เพื่อเราจะได้ให้กำลังใจกับการติดตามรายการ Living Life หรือรายการอื่นๆของ CGNtv นะครับขอพระเจ้าอวยพรขอบคุณครับ